สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับโก้หวานเจี๊ยบ Channel นะครับ กับรายการวันหนึ่งถึงชืดนะครับ ทุกคนครับ มาเมื่อนี้ครับ เราเขาจะมาทอดหมูครับกินกับข้าวสวยเย็นตอนเย็นแล้วครับเขาครับทุกคน อันนี้ อันนี้น้ำมัน นานแล้วนะครับ ทุกคนครับ กับหมูหมักเราครับห้องครับนี่ หมักเรียบร้อยเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับหมู อันนี้หมูที่ว่าเขาจะไม่เห็ด ไอ เป็นหมูกรอบนะครับ ทุกคนครับ แต่บังเอิญว่า น้ำส้มสายชูเราหมด นะครับ มันก็เลยเป็นหมูหมักนะครับ ทุกคนนี่สภาพครับ ผมเอามาแก้นะครับนี่ครับซอสหอยครับกับซอสฝาเขียวครับ ทุกคน นี่ครับ แล้วก็ ใส่ชูรสนะครับ แก้สถานการณ์ครับ ของมันหมดนะครับ ทุกคนผมไม่ได้ดู ผมก็ลืมนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูน้ำมันเราก่อน น้ำมันสามปีเขานะครับ โอ้โหสีดำสดใสนะครับ ทุกคนไงล่ะ หมักแบบ ไม่ต้องหั่นเลยแต่ว่าอันนี้ หั่นเรียบร้อยครับ ทุกคนครับ พร้อมกินนะครับพร้อมกินนะครับ ทุกคน ทอดปุ๊บกินได้ปั๊บนี่เป็นไงล่ะ เอาไปใช้เวลาที่เราขี้เกียจทำกับข้าวครับ ทุกคนยกตัวอย่างครับ เหมือนวันนี้ครับ เราขี้เกียจทำเราก็เอาขึ้นมาทอดพอแล้วแค่นี้ก็พอ ขี้เกียจทำรอน้ำมันเดือดก่อนนะครับ แค่ฉีกครับ แล้วก็ทอด แค่นี้ครับง่ายๆครับ จะใส่ได้ไหมเนี่ย
เอ้า
นี่น่ากลัวว่ะผมมีมีผมเคยมีแล้วนะครับครั้งหนึ่งครับนี่ดูมือเคยโดนแล้วนะครับเคยโดนแล้ว เข็ดนะครับทุกคนไม่อยากเล่นกับน้ำมันแล้ว เดี๋ยวนะครับทุกคนครับขอแก้ขอแก้สถานการณ์ก่อนแป๊บนึง โอ้โหผมว่าแล้วอ่ะ เราไม่น่าเลยเราน่าจะเอาไปทอดข้างนอกคนแม่งตกอีกโอ้เซ็งมีแต่อุปสรรควันนี้มา นี่ครับ หลังจากเขาแก้สถานการณ์แล้วนะครับ เป็นไง สถานการณ์นะครับเริ่มกลับมาสู่ภาวะปกติแล้วนะครับทุกคนครับ สีสันน่าทานอยู่นะครับนี่นะครับ ทอด ฝีมือของโก้หวานเจี๊ยบหมักเองนะครับผม ผมไปขโมยหมักไว้ตั้งแต่ต้นเดือนอ่ะ จนวันนี้วันที่ยี่สิบแล้วเพิ่งมาทอดกิน มาลองชิมครับว่ารสชาติจะออกมาเป็นแบบไหนครับทุกคนครับ ชุดแรกของเรานะครับทุกคน หลังจากที่เขาแก้สถานการณ์เหตุการณ์ปกติแล้ว ชุดแรกของเราก็ ทอดสุกเลยนะครับทุกคนครับ เนื้อหมักครึ่งเดือนเราเป็นยังไงล่ะทุกคน อันนี้มีแต่มันเลยนะจี มาครับหม้อที่สองครับทุกคน เดี๋ยวรอบนี้ใส่หมดเลย กับมื้อนี้ครับกับเมนูของเขานะครับกับข้าวตอนเย็นเราวันนี้ ทอดหมูกับ ไม่ได้ทอดหมูแล้วไหมไม่ชิมอ่ะ ไม่ชิม มันยังไม่เย็นเอ้ยมันยังไม่ร้อน
มันไม่เย็น
มันยังไม่เย็น นี่นะครับ กับน้ำมันสามปีเรานะครับทุกคน
เหรอ
ผ่านร้อนผ่านหนาวมาตั้งแต่คลิปแรกนะครับทุกคนที่ผมที่ผมเคยบอกทุกคนไว้นะครับว่า เปิดคลิปคลิปแรกนะครับทุกคน ทอดไก่ดำเรา ใครยังไม่ดูไปดูนะครับทุกคนครับทอดไก่ดำเรานะ โคตรดำอ่ะทุกคนครับ ฝันมาตลอดเลย ไม่อยากมีโต๊ะ โต๊ะวางไอ้ของอ่ะ
ฝันแล้วเมื่อไหร่จะตื่น
แบบอย่างนี้เนาะ มีโต๊ะวางเนาะปึ๊บ พวกขวดพวกขวดเนี่ยเนี่ยพวกพวกนี้เนาะวางข้างบนปั๊บ ปั๊บปั๊บมาแล้ว วาง นี่อันนี้ นี่ นี่ วาง โอ้ยืนสบายเลยทีนี้ อันนี้อะไรเนี่ย ปุ้งปุ้งเงยอยู่นี่
เอาก่อนจะสบายมันก็ต้องผ่านความลำบากมาก่อนไหม
เออวะ เยี่ยมคิดได้ มาครับ
ได้ยัง
ยังเลยครับยังเลยครับผมนึกว่าต้มนะครับทุกคนมาดูต้มหมูของเรานะครับทุกคนวันนี้เราจะทำต้มหมู เดี๋ยวค่อยกลับมาดูครับว่าหน้าตา เป็นยังไงครับทุกคนครับ หวานเจี๊ยบ นี่ครับทุกคนครับ เป็นไง หมูทอดผม น้ำพริกเขา มาเด้อกินข้าว มานะครับ กับหมูเอา หมูทอด นี่ครับ สูตรโก้หวานเจี๊ยบ Channel นะครับทุกคน หมูยังไม่หั่นก็มีนะครับนี่
ยังไม่หั่นก็มีเหรอ
ชิ้นใหญ่ มีดีนี่ ไม่ค่อยหั่น มาครับทุกคนกินข้าวครับมา เอาแบบจริงจังเลยนี่รอบนี้ นี่ครับ หมูทอดเฮา โอ้บ่มีน้ำสดแล้ว เป็นติดติดคอยังไงไม่รู้
น้ำเปล่าซดเข้าไปดิ
บ้า
คอ
น้ำพริก เมื่อวานมันนั่ง นั่งบนโต๊ะนี้นั่งพื้น
อืม
มาครับทุกคน ลองดูครับว่าจะหมดไม่หมดวันนี้ ดูครับ จะหมดไหมเอ่ย
สามชั้นนี่
คนดิ คนดิครับคนดิครับ หวานเจี๊ยบ บรรยากาศแล้วกินข้าวครับทุกคน มา ปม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  หวานเจี๊ยบ ทางไปแล้วครับ เกือบเกือบครึ่งแล้วครับทุกคน เป็นไง อืม
อันนี้มันแบบนี้มันจะ มันแข็งนะ
ขาดแต่น้ำสดนะครับทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้กันเลยนะครับ กับช่องโก้หวานเจี๊ยบ Channel นะนะครับ โอมากาเสะ ยังไง มีเชฟ มีพนักงานซอยให้กินด้วยนะครับทุกคน หวานเจี๊ยบ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน ไปแล้วครับครึ่งทาง นะครับทุกคนกับผักสดๆนะครับ ข้าวก็กำลังจะหมดนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็ ทิ้งไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับทุกคนครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับโก้หวานเจี๊ยบ Channel ครับ เดี๋ยว กินกันไปเรื่อยๆครับทุกคนเราไปเรื่อยๆครับ เราไม่มีน้ำสดนะครับทุกคน ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับบ๊ายบาย หวานเจี๊ยบ